สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ PeterGBS Channel นะครับสำหรับคลิปนี้น้องๆขอมาบอกว่าพี่ปุ้ยครับอยากให้ปุ้ยสอนเกาแบบ2นิ้วหน่อยครับ จริงๆแล้วเนี่ยการเกานะครับน้องๆทุกคนมันทำได้หลายวิธีนะครับและเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะอธิบายว่าสิ่งที่เราจะต้อง ยึดเลยไม่ว่าจะเกาแบบไหนก็ตามใช้ปิกใช้นิ้วกี่นิ้วก็ตามนะครับมันมีอยู่หลักการง่ายๆให้น้องๆฝึกตามเพราะฉะนั้นคลิปนี้สาระเต็มที่แน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งสายแล้วไปลุยกันเลยครับ สาย1นะครับพี่ปุ้ยตั้งเป็นเสียง E หรือเสียงมีให้น้องๆจำด้วยเนาะ สาย2เสียง B นะครับหรือเสียง T สาย3เสียง G หรือเสียงซอน สาย4เสียง D นะครับหรือเสียงเร สาย5นะครับเสียง A หรือเสียงลา สาย6เสียง E นะครับหรือเสียงมี โอเคนะครับ ทีนี้ พี่ปุ้ยจะยกตัวอย่างคอร์ดก็คือง่ายๆนะครับดังต่อไปนี้ก็คือ คอร์ด C A minor D minor แล้วก็ G เพื่อให้ มือใหม่ฝึกง่ายนะครับ ทีนี้วิธีการเกาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคอร์ดพี่ปุ้ยขึ้นให้ตรงนี้นะ ก็จะมี4คอร์ดนะครับ พื้นฐานเลย การเกาเนี่ยอันดับแรกเราจะต้องรู้ว่า root มันอยู่สายไหนเนาะ อย่างเช่นคอร์ด C นะครับ root อยู่สาย5เพราะฉะนั้นจังหวะแรกเนี่ย เราอาจจะเล่น เฉพาะสาย5สายเดียวก็ได้หรือบางคนเล่น สาย5กับสาย1ก็ได้เพื่อให้มันมีเสียงประสานนะครับในกรณีนี้ก็คือ พี่ปุ้ยเล่นเสียง โดนะครับกับเสียงมี ก็จะเป็นการประสานคู่3แบบนี้ก็ได้อาจจะเริ่มแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือจังหวะเริ่มต้นอันดับแรกที่น้องจะต้องรู้ก็คือจังหวะที่1นะครับดีดเบสเสมอดีดรูทเสมอ อาจจะใช้ร่วมกับ สายอื่นก็ได้ ได้หมดเลยนะครับขอให้มีสาย5 A minor เหมือนกัน ขอให้มีสาย5ที่เหลือนิ้วชี้จะเล่นสาย3สาย2สาย1ได้หมดเลย D minor root อยู่ที่สาย4ครับ เพราะฉะนั้น D minor สามารถเล่นคู่กับสาย1ก็ได้ สาย2หรือสาย3ก็ได้ นะครับผมต่อมาคอร์ด G น้องๆสามารถที่จะเล่นสาย6คู่กับสาย 1 เพราะว่า root ของคอร์ด G อยู่ที่สาย 6 โน้ตตัวซอนอยู่ตรงนี้ ถ้าน้องๆเล่นคู่กับสาย 1 ก็จะเป็น G กับ G เห็นไหมครับ เพราะว่าสาย 6 กับสาย 1 เป็นสายเสียงเดียวกัน อันนี้ก็คือ เห็นไหมครับเสียงซอนเหมือนกัน หรือจะเล่น ซอนกับ ทีสายเปิดเสียงสาย 2 หรือกับ ซอนกับซอนอีกทีหนึ่ง เนี่ยได้หมดเลย พี่ปุ้ยให้ดูชัดๆเคลียร์เลยเพราะว่ามันเหมือนกับเราหนีบ2ตัวนี้เข้าด้วยกัน อันนี้คือ กฎข้อแรกนะครับให้ดีดจังหวะที่1นะครับต่อไปให้น้องๆนับเวลาน้องๆดีดเกาเนี่ยน้องก็นับ1 2 3 4ไปเรื่อยๆน้องๆอาจจะฝึก1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้ก็ได้ก็คือพี่ปุ้ยดีดจังหวะที่1ทีนี้ดีดสายไหนก็ได้ครับให้มันครบ4อาจจะเป็น1 2 3 4เห็นไหม1กับ2เนี่ยสลับกันไปกันมา1 2 3 4 1แต่อย่าลืมจังหวะที่1เราจะต้องกลับมาดีดเบสเสมอ2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1เห็นไหมครับเราใช้กฎข้อแรก1ดีดเบส กับตัวไหนก็ได้หลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วชี้ หรือจะเอานิ้วโป้งไปดีดก็ได้ โน้ตตัวไหนก็ได้นะครับให้มันครบ4จังหวะแค่นั้นเองซึ่งแต่ละคนก็จะสามารถเล่นได้ไม่เหมือนกันในตรงจุดนี้นั่นเองบางคนอาจจะเล่น1 2 3 4นะ2กับ3ก็ได้บางคนเล่น1กับ2ยังไงซะมันก็เข้าอยู่แล้ว เห็นไหมครับให้ไปหาวิธีการที่เราชอบอันนี้คือแบบง่ายเนาะ จังหวะ1 2 3 4ต่อมาพี่ปุ้ยจะนับจังหวะยกด้วยพี่ปุ้ยก็จะนับ1และคือ1ยก2ยก3ยกนั่นเองแต่จังหวะยกเนี่ยพี่ปุ้ยจังหวะยกมือขึ้นพี่ปุ้ยก็จะนับว่าเป็นและมันก็จะได้1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1ทีนี้ให้จังหวะและให้เราดีดด้วยนะครับมันก็จะเร็วขึ้นกว่าจังหวะที่แล้วเพราะว่าจังหวะที่แล้วเราเล่นแค่จังหวะตกอย่างเดียว1 2 3 4 1ทีนี้พอเราเล่น จังหวะและมันก็กลายเป็น1และ2และ3และ4และ เห็นไหมครับมันก็จะเร็วขึ้น1และ2และ3และ4และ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  แบบนี้นั่นเองนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูอีกวิธีการหนึ่งนะครับเมื่อเรานับ1และ2และ3และ4เนี่ยจะเห็นว่าจังหวะมันจะเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้พี่ปุ้ยจะใช้นิ้วโป้งเนี่ยจากจังหวะที่1เราดีด พี่ปุ้ยจะมาใช้นิ้วโป้งดีดประมาณสาย3แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเล่นสาย3คู่กับนิ้วชี้ อาจจะเป็น3 2 3 1 3 2 3มันก็จะครบพอดีอย่างเช่น1และ2และ3และ4และ แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ แบบนี้นะครับก็คือพี่ปุ้ยจะใช้นิ้วโป้งเล่นจังหวะที่1แล้วก็และ ไม่ใช่สิ2และ3และอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่สำคัญคือให้เราเล่นให้มันครบ ทุกตัวเลยก็คือ1และ2ก็ต้องดีดทุกจังหวะ นะครับอันนี้คือวิธีการฝึกหรือบางคนจะเล่น1และ2และ3และนิ้วชี้อย่างเดียวเลย ก็ได้ และ2และ3และ4หรือจะเป็นนิ้วโป้ง1และ2และ3และ4และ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  จะเห็นก็คือที่พี่ปุ้ยเห็นก็คือพี่ปูพงศิษฐ์นั่นเองที่เล่นสไตล์แบบนี้ก็จะใช้นิ้ว2นิ้ว เกาไปเกามา แต่สำคัญคือโฟกัสไปที่จังหวะที่1นะครับให้โดน root แล้วก็ให้อาจจะมีการเพิ่มให้มันเล่นสายอื่นควบคู่ไปด้วยมันจะได้คู่ประสานในจังหวะแรกที่เหลือเราก็แค่กระจาย ให้มันครบตามจังหวะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเกาโดยใช้2นิ้วง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับโอเคสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจพี่ปุ้ยและชอบใจคลิปนี้ง่ายๆในการคอมเมนต์ขอบคุณแค่นั้นเองนะครับส่วนใครที่อยากติดตามที่เป็นครั้งแรกนะที่ได้เข้ามาชมคลิปในช่องพี่ปุ้ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยน้องๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในช่องของพี่ปุ้ยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเป็น supporter สามารถให้กำลังใจพี่ปุ้ยในการเลี้ยงกาแฟ35 บาทก็กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยก็จะสามารถมองเห็นคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิกได้นะครับ คลิปนี้พี่ปุ้ยก็ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ